สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการใส่แมสกันนะครับ คือแมสทั่วไปทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าใส่ยังไง แต่วันนี้ นะครับผมจากร้าน @meitem บัฟจะมาแนะนำนะครับ ตัวเสริมสำหรับการใส่แมส เนื่องจากว่าหลายๆคนนะไม่เคยใส่ เพราะเราไม่ได้มีวิชาชีพทางการแพทย์เนาะเราไม่ได้ใส่แมสเป็นประจำ มันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญ วันนี้ผมมีแนะนำตัวช่วยให้ดูนี่ครับนี่คือแมสปกติทั่วไป เวลาเราใส่นะครับมีหลายหลายคนมาแนะนำแล้วว่าให้ใส่ยังไง เดี๋ยวผมใส่เลยละกัน อ่าฮะไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่านะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ใส่แมสคือรู้สึกรำคาญตรงนี้ แล้วมันจะทำให้ระดับสายตาเนี่ยเรามองเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมารบกวน วันนี้ผมมีตัวช่วยครับ นั่นคือผ้าบัฟ เดี๋ยวถอดก่อนนะ ผ้าบัฟของเราเนี่ย เป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูง เราใช้มาอเนกประสงค์อยู่แล้ว แต่วันนี้ผมจะมาเป็นตัวช่วยสำหรับการใส่แมสนะครับ โอเค วันนี้ปกติเราใส่แมสเนี่ย บางครั้งการใช้ชีวิตอาจจะลำบากตรงมันเกี่ยวหูแล้วมันจะไม่สะดวกสบาย หรือบางคนทำงานที่ต้องการขยับตัวอยู่บ่อยๆ มันทำให้แมสหลุดได้ หรือความไม่มั่นใจว่าเราจะป้องกันเรื่องของแบคทีเรียหรือเชื้อโรคได้จริง วันนี้ตัวช่วยของเราคือผ้าบัฟนะครับ หลังจากใส่แมสไปแล้ว เราเอาผ้าบัฟเป็นตัวช่วย พอเราใส่ผ้าบัฟเข้าไป มันจะเกิดการกระชับ เราสามารถถอดหูของแมสออกได้เลย นะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนิดนึง คือเมื่อกี้มันพอใส่ผ้าบัฟเข้าไปมันทำให้กระชับใบหน้า แล้วสามารถที่จะถอดตรงหูที่มันเกี่ยว ของแมสออกได้ทำให้เราเนี่ยทำงานได้กระชับมากขึ้น แล้วมันช่วยเรื่องของการป้องกัน อีกระดับหนึ่ง เรื่องของฝุ่นละอองอะไรเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่ง เวลาเราทำงานเราขยับตัว แมสเราก็จะไม่ขยับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้น สำหรับกรณีของคนที่ทำงานที่ต้องขยับตัวตลอดเวลา และต้องการป้องกันฝุ่นละอองหรือแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสต่างๆนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ และที่ของเราเนี่ยมีลาย อย่างลายตัวเนี้ยเราสามารถที่จะใส่ทำให้ เวลาเราใส่ ลายตัวนี้แล้วรู้สึกไม่ตึงเครียด ไม่รู้ว่าจะมองออกไหมว่ามันไม่เครียดยังไง ต่อให้เราหน้าตายังไงมันก็ดูยิ้มตลอดเวลา ดูแล้วมันไม่เครียด เราใส่แมสแล้วเจอหน้าผู้คนเราจะรู้สึกว่าไม่เครียดแล้วเนี่ยฮะแมสไอ้ตรงผ้าบัฟเนี่ยช่วยได้ นะฮะ ตัวนี้อาจจะน่าตกใจไปหน่อย แต่เราสามารถออกแบบลายให้เป็นหน้ายิ้มหน้าอะไรก็ได้ มันทำให้เราเวลาไปเจอผู้คน มันก็จะได้ ไม่ดูเครียดนะครับ และสามารถที่ใช้ชีวิตปกติทั่วไปได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเกี่ยวกับการใช้ผ้าบัฟต่อไป ขอบคุณครับ
Area ตรงนี้มากที่สุดแค่รีบๆจับนะฮะมามากกว่านี้มันจะไม่สวยนะครับ หนึ่งสองสามครับ
หรือนำกาแฟเม็ดที่ท่านซื้อมาจากตามร้านค้ามาบดให้ละเอียด แล้วหลังจากนั้นก็นำมาใส่ ในนี้ แล้วก็นำไปต้มในวันนั้นท่านก็จะได้กาแฟ